มาสบายๆเดินพรมแดงสบายๆหยุดเกื้อความการสวัสดีค่ะ ต่อแม่ต่อนี่ เอ๊ะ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 สวยหันหน้าเข้าหาไฟเลยแม่สวยๆเออลองหันหากรรมการครับ กรรมการเห็นวัสดุไหมครับแม่มานี่แม่กลับมาคืน แม่มาหาครูออสคืนเออสายเอวต่อ มองกรรมการด้วยนะคะ ขยับโต๊ะกรรมการใกล้กว่านี้หน่อยได้ไหมสะดวกหูลำโพงไม่จะได้เห็นชุดชัดๆ คุณศรีนวลชัยขันธ์และลูกสาวนะครับมานิดาชัยขันธ์ครับหกสิบแปดกับสามสิบสี่บ้านบิงใหญ่หมู่แปดโชคชัยส่งเข้าประกวดครับปรบมือด้วยครับ เห็นวัสดุอยู่นะครับท่านเนาะครับ สวย มีมอบกำลังใจให้ด้วยนะครับสองแม่ลูกครับ น่ารักเลยนะครับสวัสดีค่ะ กระดาษนะครับเป็นกระดาษนะครับน่ารักมากเลยนะครับ ให้เด็กๆได้มีโอกาสแสดงออกนะครับชุดน่ารักมาก ท่านกรรมการจะดูใกล้ๆก็เรียกน้องไปได้เลยนะครับ เรียกน้องไปดูใกล้ๆได้หมดเลยนะครับ ไปแล้วครับน่ารักมากทีเดียวน้องเฟิร์นกับน้องปาวานครับ สิบสี่ปีเท่ากันนะครับ ชุมชนบ้านโบดหมู่เก้าตำบลกระโทกส่งเข้าประกวดครับ เขาออกแบบผ้า วัสดุเหลือใช้ใช่หรือไม่นะครับการประกวดรีไซเคิลโชคชัยหัวใจรักโลกครับ โตหน่อยก็จะมีการออกแบบท่าทางการเดินนะครับ สอดคล้อง กับชุดหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินของคณะกรรมการนะครับ น้องใบเฟิร์นเสร็จแล้วเดินไปหยุดนิ่งที่คณะกรรมการนะครับแล้วก็เดินขึ้นเวทีครับ เก้าแปดคู่นะครับจะอยู่ข้างบน นะครับอีกแปดคู่จะอยู่ข้างล่างนะครับ จะได้ไม่บังกัน นี่สวยๆนะครับ ทั้งดนตรีและการเดินนั้นนะครับ ผู้เข้าประกวดจะ ออกแบบเองนะครับไปยืนหยุดที่คณะกรรมการนะครับให้ท่านได้พิจารณาครับ คณะกรรมการเรียกเลยครับจะเอาใกล้ระดับไหนท่านเรียกได้เลยครับ ลำดับต่อไปจะเป็นทีมที่หกครับทีมไดมอนด์ครับทีมไดมอนด์ครับ ผู้เข้าประกวดเด็กหญิงรักนาราจี โตหน่อยก็จะมีประสบการณ์นะครับในการเดินการโพสท่า นะครับ ได้อย่างสวยงามทีเดียวครับ บนเวทีอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นทีมที่หกครับไดมอนด์ครับ น้องน้ำเพชรกับน้องนานา อายุสิบสี่กับอายุสิบสามครับชุมชนหนองไผ่หมู่สิบสามตำบลโชคชัยส่งเข้าประกวดครับ ยี่สิบปีครับ บ้านโชคชัยหมู่หนึ่งตำบลโชคชัยส่งเข้าประกวดครับโอ้ครับท่านเพลง โหลดนะครับ เอาละเพลงนี้มันละ เดินสบายๆนะครับ ทั้งทีมที่หกและทีมที่เจ็ดนะครับอยู่บนพรมแดงครับ อันที่มาในชุดไทยก็เดินเป็นชุดไทยนิดหนึ่งนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับ เดินไปหาคณะกรรมการนะครับจะได้พิจารณา ชุดนะครับว่าผลิตขึ้นมาจากเศษวัสดุหรือไม่อย่างไรครับ ความคิดเรื่องสร้างสรรค์นะครับ ต่อไปครับเป็นทีมที่แปดนะครับทีมที่แปดที่จะ พักรออยู่ด้านบนนะครับ ชื่อทีมอ้วนผอมนะครับผู้เข้าประกวดคือคุณแววตาเสนีวงศ์ณอยุธยาและคุณเรไรฝ่ายกระโทกนะครับ ดอกไม้นะครับเตรียมเลยครับซื้อดอกไม้ได้เลยนะครับ เตรียมรอไว้เลยนะครับพอครบปั๊บเราจะให้เชียร์นะครับ นี่ครับสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเก้านะครับหมู่เจ็ดตำบลกระโทกส่งเข้าประกวดครับ เริ่มออกแบบท่าเดินกันนะครับเริ่ม เริ่มปรับนะครับเร่ง speed กันแล้วการเดินครับ สบายสบายสวยครับสวยครับ ตุ๊กแกกับแม่แหวว น้องตุ๊กแก กระโทกพี่แออายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ส่วนพี่หมายนะครับอายุหกสิบแปดปีครับผู้ใหญ่วุฒิชัยมูลกระโทกส่งเข้าประกวดครับ ปรบมือให้กับเธอทั้งสองท่านด้วยครับ เออ เก๋ๆ รีไซเคิลโชคชัยหัวใจรักสุขภาพครับชุดรีไซเคิลนะครับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของผู้เข้าประกวดครับ เดินแคทวอล์กอยู่ขณะนี้นะครับ พี่แอกับพี่หมายครับเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบแปดครับ ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยมูลกระโทกส่งเข้าประกวดครับ สวยๆ ท่านดูเอานะครับ บรรยายชุดนะครับดูเอาความสวยนะครับของแม่แอ๋ และตามติดด้วย หมายเลขสิบเอ็ดครับ สองสาวบ้านโพทอง มาแล้วแม่แม่ของฉันนะครับ มาในชุดไทยผลิตจากเศษวัสดุนะครับเช่นเดียวกันครับ เสื้อทำจากกระดาษนะครับกระดาษสานะครับเสื้อและผ้าสิ้นนะครับทำจากกระดาษสา โอ้โห ดอกไม้มาได้นะครับดอกไม้มาได้เลยนะครับช่วงที่เดินพรมแดงนะครับมาได้ ต่อไปครับเป็นทีมที่สิบสามครับ ชื่ออร่อยทีเดียวรวมดาวสาวแซ่บนะครับ คุณวารีพลอยกระโทกน้องเมี่ยงนะครับอายุหกสิบสองปี คุณอ้อยเพพนาวแววแหววอายุห้าสิบสี่ปีครับรพสตพระโคนตำบลกระโทกส่งเข้าประกวดนี่ เอาสิ แม่เมี่ยงกับแม่แหวว ชุดรีไซเคิลนะครับ ทำจากซอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ ต่อไปครับทีมที่สิบสี่ นะครับ ชุมชนบ้านป่าหมากครับคุณวริศลากำกระโทกและคุณจุธาทิพย์ก่อเกิดครับคุณน้ำอายุสิบห้าส่วนคุณนานาอายุห้าสิบหกครับชุมชนบ้านป่าหมากหมู่สามโชคชัยส่งเข้าประกวดโอ้โห นะครับมาในเศษพัส น้องออมอายุสิบห้าปีครับไหนกระโทกส่งเข้าประกวดครับ อ่าเรายืนบนเวทีหมดเลยนะครับน้องหญิงบอกว่ายืนได้นะครับ นี่ ดูการโพส โอ้แม่ท่านผอสมัชชาดูการโพสเริ่มแบบเป๊ะขึ้น ชุมชนหมู่หกตำบลกระโทกส่งเข้าประกวดครับ มา สวยเอาละกรรมการหนักใจละ โอ้โห ชุดสร้างสรรค์กันมาอย่างเต็มเหนียวนะครับขอบคุณนะครับผู้ดูแล อยู่บนแคทวอล์กตรงนี้ครับ มาในชุดเกี่ยวข้าวนะครับ สร้างสรรค์ผลงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ มีสแลนด้วยนะครับสแลนเป็นชุดโอ้โห นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นชุดรีไซเคิลไม้ท่านประหลัดอยู่ไหนอะ อ๋อคุมเสียง <laughs> ขยับมาเลยครับขยับมาด้านหน้านะครับเก่งนะครับ ผู้เข้าประกวดเราเยอะจนเวทีไม่สามารถยืนได้หมดนะครับ จะมอบคู่ไหนก็เรียกกันเลยนะครับต่อไปเป็นช่วงชุลมุนการมอบกำลังใจนะครับให้ชื่อชุด <laughs> ชุลมุนการมอบกำลังใจเพราะสิบหกคู่นะครับ จะให้กี่เพลงดี กี่เพลง
เดิมมีนักร้องอยู่
มีนักร้องใช่ไหม
ทั้งสามเพลง
เออสามเพลงนะครับสามเพลงนะครับเชียร์รอบแรกเป็นเลยสามเพลงมานะครับเพื่อให้ได้เชียร์นะครับ นะครับจะมอบทีมไหนนะครับเชิญเลยนะครับ เรียกเลยนะครับเรียกเลยหรือเราจะให้ขึ้นมามอบบนเวทีเพราะจะสะดวกไหม เอ่อถ้าใครจะให้ด้านหลังนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับถ้าใครจะมอบด้านหน้ามองด้านหน้าก็มอบตรงนี้เลยครับ ใครที่จะมอบด้านหลังเชิญขึ้นเวทีเลยครับเพื่อเพื่อให้สะดวกนะครับในการมอบเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ มอบเลยมอบเลยขอกำลังใจ